เปิดแล้วใช่ป่ะ Top News Top News โอเคขอบคุณครับ
ฮัลโหล test ระวังโควิดกันด้วยนะครับ ผู้กำกับใกล้หายดีนะฮะก็ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ บางทีผู้ชมบ้านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผม ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการ ให้มาแถลงความคืบหน้าของคดีนะครับซึ่ง สื่อมวลชนยังสนใจก็มีที่ ประชาชนคนให้ความใส่ใจนะครับในเรื่องคดีนี้ก็ มีหลายประเด็นที่ ถามสื่อมวลชนก็จะเปิดโอกาสให้ถามได้ในคราวเดียวกันนะครับนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือมีความคืบหน้าคือวันนี้ผมทางพนักงานสอบสวนได้เชิญนะครับเชิญ ทนายและก็คุณแม่นะครับมา สอบสวนเพิ่มเติมนะครับรวมทั้งมีการ ดำเนินการในการกล่าวหานะครับ แล้วก็ เชิญ น้องกติกนะครับ มาให้การนะครับเพิ่มเติมแล้วก็มีทั้ง แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับในส่วนช่วงเวลาเย็นนี้นะครับก็คิดว่า คดีคืบหน้าไป ไปมากทีเดียวนะครับแล้วก็ อยู่ในขั้นตอนที่จะต้องรวบรวมนะครับ สรุปจบนะครับ หลังสงกรานต์นะครับก็คง ได้ รวบรวมที่สมบูรณ์แล้วก็ส่งทางพนักงานอัยการนะครับ ก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากเรียนสื่อนะครับว่า หลังจาก ตรงนี้แล้วเรายังมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับทางผู้จัดการภูธรภาคหนึ่งเนี่ยได้ให้ทาง ฝ่ายกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับ กับตำรวจนะครับแล้วก็ กับคดีนะครับ ได้รวบรวมข้อเท็จจริงนะครับ นะครับ โดยเฉพาะ ข้อเท็จจริงที่นำเข้าไปสู่ระบบ แล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับ สรุปง่ายๆคือข้อความที่เป็นเท็จแล้วก็แม้กระทั่งบิด เสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็น องค์กรหรือตัวบุคคลนะครับ ก็ จะต้องดำเนินการดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ซึ่ง ด้วยความเคารพนะครับว่าทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งเองไม่ไม่มีเจตนาที่จะ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษใครนะครับอะไรที่เราใช้หลักรัฐศาสตร์ได้เราก็ใช้หลักรัฐศาสตร์ อะไรที่เป็นนิติศาสตร์ถ้ามันเสียหายโดยเฉพาะ คดีที่ มีความสนใจมากมายขนาดนี้นะครับอะไรบางเรื่องที่ ต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาดและอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผมเชื่อเลยว่าพี่น้อง ทุกคน สนใจนะครับแล้วก็ติดตาม และผมเชื่อว่ามันก็จะออกเป็นลักษณะแบบนั้นผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้าที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงลักษณะที่มันจะออกเป็นรูปแบบที่ คนเชื่อและเข้าใจนะครับซึ่งกระบวนการที่บอกว่ามีชั้นตำรวจชั้นอัยการและชั้นศาลนะครับคดีนี้ต้องไปต่ออีก และคงก็ต้องมีคนติดตามอีกเยอะพอสมควรนะครับ เบื้องต้นมีประมาณเท่านี้นะครับว่ามีอะไรก็สอบถามได้ครับเชิญครับ
ท่านครับจากการตรวจสอบอ่าโทรศัพท์
อยู่กลาง ซ้ายมือ ครับ ก็ทำลายทำลายทำลายหลักฐานนะครับ ครับ ในส่วนของเขาก็ในส่วนของเขานะครับที่ที่เราพบว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมที่สามารถแจ้งข้อความ แจ้งข้อหาได้ครับก็จะสรุปเป็นข้อหาสุดท้ายที่กติกจะได้รับนะครับ ขออนุญาตเป็นข้อเท็จจริงในในในคดียังไม่อยากพูดรายละเอียดเยอะครับแต่ ยังในเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอหลังหลังจากนี้หลังจากนี้ที่เข้ามาพบครับก็จะมาจะมาให้การนะครับ ก็ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับเป็นผู้เสียหายที่เพิ่มความแม่นเพิ่มความชัดเจนในสำนวนมากขึ้นที่จะสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษร่วมกับพนักงานสอบสวนนะครับ กติกนะฮะกติกนะครับครับ อย่าอย่าเพิ่งไปพูดนะครับประเด็นนี้คนคนละประเด็นก่อนนะครับครับประเด็นนั้นก็คือรวบรวมหลังคนละเรื่องครับ เชิญครับน้องเสื้อสีน้ำเงินมีอะไร
ครับผมอ่าจากการตรวจสอบโทรศัพท์ของกติกอะไรเงี้ยมีความเกี่ยวข้องกับที่ว่าลบไปเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคดีไหมครับ
พยานหลักฐานนี่มันอยู่ในผลตรวจสอบทางทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับมันมันเลี่ยงไม่ได้จะเกี่ยวข้องข้องเนี่ยมันอยู่ในในหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นะครับไม่ต้องห่วงครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ในปรากฏอยู่ในสำนวนและทางผลตรวจอยู่แล้วครับ อ๋อที่น้องถามว่าทำไมไม่มีการแจ้งข้อหานี่ตั้งแต่ต้นอะไรต่างๆผมบอกไงว่า บางเรื่องความชัดเจนของข้อหาที่พนักงานสอบสวนยืนยันนะครับว่า อะไรถ้ามันชัดอะไรถ้ามันใช่การเวลาชัดนะครับอะไรบางเรื่องเราทำได้ก่อนเราทำ อย่างเช่นที่บอกว่าเราส่งสำนวนคดีรับสารภาพศาลแขวงให้ทางอัยการก่อน แล้วสามารถฟ้องศาลได้เราก็ทำนะครับเพราะว่าที่บอกว่า คดีนี้ ทุกขั้นตอนไม่ได้มีการ โทษนะเตรียมการหรือประสานงานในรายละเอียดซึ่งเกินงามนะครับผมเรียนว่าการประสานงานทางทางระบบธุรการหนึ่งที่เรากับอัยการฉะนั้นคดีพวกนี้จะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน เราเคารพรบดุลพินิจของที่อัยการที่เอาสามารถจะกลับมารวมกับคดีครับครับ ประสานนะประสานยืนยันว่าเราประสานงานกับอัยการตลอดเวลาเพราะว่าที่บอกครับ ผลสุดท้ายผลตรวจก็ได้มาเมื่อวันวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับที่ทางเราคุยกับ กองพิสูจน์หลักฐานได้หลักฐานสำคัญบางบางตัวที่มีสามารถจะประกอบข้อหาบางเรื่องได้นะครับก็ก็ทำได้ครับ อ๋อไม่ไม่ก็ผมบอกกันหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดสี่ก็พวกนี้มันก็คือไปไปในคดีคดีเดียวกันอยู่แล้วนะครับก็ไปในเพราะว่าเมนคดีหรือว่าหลักฐานทางคดีสำคัญสำคัญอยู่ในคดีใหญ่มันก็อยู่ในคดีทั้งหมดนะครับต่างกรรมต่างวาระนะครับแค่นั้นเอง
สำนวนน่าจะไปพร้อมกัน
ใช่ใช่ครับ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 
เรื่องสสเต้ที่เขาออกมา ประเมิน คนในพรรคเขาด้วยว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมมีคนร่วมกันแปดคนเนี่ย
ฮะ
เขาไปเอาพยานหลักฐานมาจากไหนกล้า
อันนี้ไม่เขาถามว่าสสเต้เกี่ยวข้องที่เอาพยานหลักฐานเข้ามาเกี่ยวข้องว่าอะไรมีคนแปดคนต่างๆนี่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมเพราะผมไม่ได้ฟังเพราะว่าและไม่ได้เห็นรับรายงานจากจากรูปแบบคดีซึ่ง พวกนี้ผมบอกนะว่า ในทางสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันมันตอบชัดอยู่แล้ว นะครับผมที่ผมรับรายงานก็จะรู้ว่า สืบสวนก็อย่างนี้นะครับภาพพยานหลักฐานวัตถุต่างๆมันเป็นเช่นนั้นนะครับฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันมันมากเกินเลยกว่านั้นและใครไม่ทำอย่างนั้นผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนสืบสวนที่เป็นคณะทำงานระดับนี้แล้วเนี่ย ไม่ไม่มีใครนะครับผมเชื่อว่าท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในในในเนื้อ ในเนื้อในคณะทำงานแล้วก็ประชุมต่อเนื่องทุกวันท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นนะครับก็ขออนุญาตไม่ไม่ตอบในประเด็นที่บอกว่าถ้า ประโยชน์ สุด ก็ก็คงไม่ใช่ครับ
แล้วมี การดำเนินการอะไรกับสสเต้ไหมคะ เพราะว่าถ้าหากเราตรรกะความเป็นจริง
อ่าฮะ
เขาพูดไปเรื่อยไม่รู้ว่าจริงไม่จริงในสำนวนไม่เคยพูด
ใช่ ฮะ
แต่สังคมสับสนแล้วก็เกิดข้อมูลที่สับสนแล้วก็แชร์กันไป
ครับ อ่าฮะเดี๋ยว
ตอนนี้จะโดนไหมคะ
ผม ผมผมส่วนผมพูดก่อนนะครับเพราะว่า วันนี้ได้ได้คุยกับทาง กองคดีของกฎหมายของกองกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่า อะไรบางเรื่องที่ทำให้ เสียหายนะครับไม่ว่าทำให้เสียหายองค์กรหรือบุคคล หรือแม้กระทั่งบุคคลที่นำข้อความที่มันเป็นเท็จเนี่ยนะครับเท็จอยู่เรื่อยๆนะครับ และทำให้ประชาชนเชื่อนะครับโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงหรือปราศจากข้อเท็จจริงหรือว่าเจตนาที่ไม่ดีนะครับซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าสื่อก็สื่อสื่อก็ทราบสังคมก็ทราบนะครับผมเชื่อว่ามันอยู่ในจุดที่เกินงามแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทางกองคดีนะครับ ได้สรุปแล้วว่าหลังจากนี้จะดำเนินการทุก ทุก
แสดงแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังเหมือนว่ายังปล่อยอยู่ แต่หลังจากนี้อะไรที่เกินงามคือโดนแน่
ครับ ทุกอย่างที่นำสู่เข้าสู่ระบบคดีนี้ทุกคนว่าต่างๆนะครับมันจะถูกเก็บและ record อย่างที่ที่คนพูดนะว่า แล้วพอฝ่ายกฎหมายเข้าไปดูแล้วเนี่ยถ้าอะไรมันใช่นะครับต้องดำเนินการ
เป็นจะมีการเอาความ ออกมาแถลงยืนยันว่าเป็นฆาตกรรมแปดคนอย่างเงี้ยทำให้ตำรวจเสียหายแล้วก็รูปคดี
ก็ผมบอกว่าท่านทำในฐานะที่ส่วนบุคคลหรือสถาบันตรงนี้ที่จะต้องดูกันผมบอกไงว่าแม้กระทั่งที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ทำเนี่ย คดีนี้มีบทเรียนนะครับผมเชื่อว่าสังคมก็มีบทเรียน คนในสังคมก็มีบทเรียนสื่อก็มีบทเรียน ตำรวจก็มีบทเรียนผมเชื่อว่าในตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ต้องถอดบทเรียนด้วยบางเรื่องที่ อะไรที่เราคิดว่า เราไม่ถูกต้องอะไรที่เราไม่ เราเคลือบแคลงที่เราสงสัยเนี่ยอะไรที่เราล่าช้าอะไรต่างๆข้อสงสัยเนี่ยเราถอดบทเรียนหมด อะไรที่เข้ากฎหมายอะไรที่ผิดนะครับต้องมีบางคนรับโทษเนี่ยเราเราคิดได้หมดแล้วนะกองบัญชาการ แล้วก็ตองหลอกก็คิดเรื่องพวกนี้นะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกประเด็นที่สื่อสงสัยและข้อสงสัยเนี่ยมันจะถูกกระบวนการชำระทางสังคมหมดนะครับผม
ต้องการที่จะสร้าง
แต่การสร้างการเสนอวันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าบางทีแล้วคนทำคดีหรือว่าคนที่มานำเสนอเรื่องนี้คือ อย่าเชื่อว่าเครดิตหรือไม่เครดิตนะครับแต่ผมว่าเราอยู่ในความเป็นจริงเราอยู่ในความเป็นมืออาชีพ เราอยู่ในบุคคลที่มีหน้าที่กับประชาชนอยู่กับสังคมจริงๆเนี่ย เราต้องคิดเสมอว่าเราทำหน้าที่ตอบแทนสังคมเราหรือยังนะครับถ้าเราเป็นตำรวจแล้วเราเราทำในสิ่งแบบนี้ผมเชื่อสังคมได้ประโยชน์ประชาชนก็จะต้องยอมรับในสิ่งที่เราเรากระทำถ้าเราผิดเราไม่ชอบเราก็ต้องรับผลการกระทำนะครับ
ในส่วนบิดเบือนข้อมูลเนี่ยค่ะ เอ่อเบื้องต้นมีข้อใครบ้างแล้ว
พี่เดย์มีอะไรไหมครับเผื่อเดี๋ยวพูดแล้วซ้ำๆเดี๋ยวพี่เดย์ไม่มีอะไรพูดเอาให้พี่เดย์มา เอาพี่เดย์ <laughs> อะไรนะครับ
ตอนนี้มี list รายชื่อของบุคคลที่เตรียมเราจะดำเนินคดี มีประมาณกี่คนคะ
ยังไม่เห็นนะครับเมื่อกี้ผมออกมาจากกองบัญชาการภาคนะผู้บัญชาการก็เรียกประชุมฝ่ายกฎหมายแล้วทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าในขั้นตอนที่เราจะแถลงหรือว่าในขั้นตอนที่ปิดพวกนี้มันจะมี มีข้อเท็จจริงมีข้อมูลมีสถานการณ์มีสิ่งพวกนี้ที่เกี่ยวข้องเพราะว่าต้องติดตามต่อว่าจบไปยังไงและบุคคลเหล่านี้จะอะไรอะไรยังไงผมเชื่อว่าจะต้องมี sequence ก็เราเก็บกับถามไว้ตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งนะผมว่าได้ได้ได้คำตอบแน่ครับ
ในส่วนของคืบหน้าคดีตอนนี้ใกล้ เรียบร้อยทั้งหมดหรือยังคะ
วันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ก็พี่ทนายเดชาคุณแม่มาน่าจะเป็น ปากสุดท้ายนะครับปากสุดท้ายที่ที่จะสามารถเพิ่มเติมและความสมบูรณ์ของคดีเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ตั้งใจไว้ก็คือเนี่ยคือสงกรานต์เนี่ยนะครับว่า หลังสงกรานต์เนี่ยระหว่างนี้ก็เราก็ทำงานอยู่เราสามารถส่งสำนวนให้อัยการได้ก็คงเนี่ยครับอีกไม่กี่วันนะครับแน่นอนครับณณวันนี้ที่พนักงานสอบสวนประชุมเมื่อเช้านะครับก็ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
เมื่อวานทนายนกเขาให้ผู้บัญชาการให้ตรวจสอบ กับแล้วก็ผู้การนนท์นะคะ
ประเด็นทนายนกเขาที่ส่งเรื่องใช่ไหมฮะผู้จัดการแจ้งให้ทราบแล้วว่า ได้ส่งเรื่องให้รองผู้จัดการเจเลนะครับตรวจสอบตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อเรียกร้องของทนายนกเขาทั้งหมด ประมาณเจ็ดแปดข้อมั้งฮะผมผมเห็นแล้วนะครับแล้วก็ จะตอบตอบตามขั้นตอนนะครับ
ท่านครับแล้วบังแจ็คเนี่ยที่กุเรื่องสร้างเรื่อง fake news ขึ้นมาเนี่ยแล้วมีคนเชื่อจะจัดการได้อย่างไรบ้าง
ผมบอกไงว่า
ซึ่งเป็นใคร
เขาถามว่าบางแจ็คที่ที่จะเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นข้อเท็จอะไรต่างๆเนี่ยมันมีกระบวนการมันอยู่ผมบอกว่าไม่ไม่ต้องห่วงพวกนี้ว่า ถ้าคุณถ้าคุณกล้าที่จะเอาข้อข้อเท็จนะที่เข้าไปสู่ระบบเนี่ยแล้วทำให้คนเชื่อ แล้วมันมีคนเสียหายเนี่ยนะครับคุณต้องรับผลการกระทำนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่สังคมต้องถอดบทเรียนนะครับว่า ฝากทุกคนเลยนะครับว่าถ้าได้เห็นแล้วถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปแชร์หรืออย่าไปโพสต์ หรืออย่าไปเชื่อแล้วก็อยู่กลางๆไว้นะครับเพราะว่า คดีลักษณะนี้มันมีความเสียหายเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่บอกว่าน้องคุณแม่นะครับและแม้กระทั่งแฟนคลับและก็ทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาเสียหายมามากพอแล้วนะครับผมว่าเขาเสียหายมามากพอแล้ว การที่เราไปซ้ำไปทำซ้ำไปเพิ่มเติมให้เขาได้ พูดบ่อยๆทำบ่อยๆอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับว่า เหมือนลูกเราตายนะครับแล้วมีคนเอาศพลูกเราไปพูดอยู่เรื่อยๆนะ ลูกเราตายอย่างนี้ลูกแผลเราอย่างนี้ คนเป็นแม่คนเป็นพ่อผมเชื่อว่าก็เสียใจ เสียใจจนตายผมเชื่อว่าอย่าให้เขารู้สึกอย่างนั้นฉะนั้น ฝากสื่อทุกคนนะครับว่าประเด็นพวกนี้นะครับเราจะไม่ทำซ้ำและทำให้มันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเรื่อยๆดังนั้นคนที่ไม่รู้จริงแล้วก็ไม่ ไม่มีเจตนาจริงๆดีๆนะครับผมว่าอย่าไปทำเลยนะครับขอร้องครับ พี่เดชนะ
ถามเรื่องสสเต้แล้วกัน
ครับ อันนี้ไม่ทราบเลยนะครับแต่ได้ปรึกษากับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว นะครับว่ามีการกระทำอะไรบ้างที่ผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ นะ ตั้งก่อนไม่คุยแต่ช่วงหลังๆไม่คุยแล้วนะเพราะว่ามันมันไปกันใหญ่แล้วไง นะถึงขนาดเช่าโรงแรมแถลงข่าวแล้ว นะมันมันมันหนักนะเช่าโรงแรมแถลงข่าวมีคณะกรรมการบริหารพรรคมีอะไรต่ออะไรมา ทีมสืบสวนแข่งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว เนี่ยเนี่ยแข่งกับทางท่านรองอุดรแล้ว คือมันไปไกลแล้วมันคงคุยกันไม่ได้แล้วก็มาปรึกษาหารือกันดูว่ามันมีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายไหม นะครับก็อีกไม่นานคงได้คำตอบคงไม่นาน มันต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนในช่วงนี้ติดสงกรานต์เนี่ย ครับต้องรอให้มันผ่านสงกรานต์ก่อน
สิ่งที่สสเต้เขาเคยออกมาพูดอะค่ะกระทบกระเทือนจิตใจคุณแม่หรือความรู้สึกบ้างไหมคะ คุณแม่ของ
มัน มันก็ทำให้มันเกิดความสับสนเลยไม่รู้ว่าแตงโมเนี่ยเขาเป็นอะไรตายกันแน่ตายบนบกหรือตายในเรือ นะมันก็ทำให้คดีเสียหายอยู่แล้วเพราะว่าอะไร ถ้าเกิดยังไม่รู้เลยว่าตายบนบกหรือตายในเรือหรือตหรือตกน้ำตายเนี่ยศาลก็ยกฟ้องอ่ะเพราะฉะนั้น แตงโมก็ตายฟรีนะครับอันนี้ผมพูดกลางๆแล้วกันนะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรตาย แล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้มีผู้สื่อข่าวมาถามผมก็หลายช่องทั้งอมรินทร์ทั้งไทยรัฐช่องแปดหลายช่องนะ เอ่อเขาก็บอกว่าเอ่อผู้ต้องหาก็เห็นบอกมีตัวปลอมหรือตัวจริงอะไรต่างๆแล้วยิ่งไปกันใหญ่ นั่นน่ะสิผมก็เป็นห่วงท่านรองอุดรเนี่ย ไม่รู้ไปจับใครมาเนี่ยเนี่ยมันก็มันก็สับสนอีกไง มันมันก็กลายว่าเอ๊ะผู้ต้องหาเป็นใครเรือก็สลับลำอีกไม่ใช่ลำนี้ ผมกลัวมันจะเป็นคดีสิครับไม่ใช่เป็นละคร มันจะเป็นคดีความ นะครับซึ่งเราก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานถอดคำพูดอะไรอยู่ อืม คือคือตอนนี้ผมก็สงสัยแล้วก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็สงสัยกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ มันสรุปแล้วมันเรือมันหลายลำหรือเปล่าเนี่ยผมก็วันนี้ก็จะถามท่านรองอุดรนะตกลงว่าลำไหนกันแน่เนี่ยนะ มันคดีมันเสียหายอยู่แล้วครับนะ ส่วนจะดำเนินการอย่างไรนี่ก็ต้องปรึกษาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะผมก็ไม่ได้มีอำนาจนะ ก็ต้องปรึกษา
ทนายเดชาอยากฝากถึงคนที่ที่ทำให้ออกทะเลไปไกลอะไรแบบเนี้ย
คือคือผมว่าผมว่าอย่าไปทำข่าวดีกว่านะ หยุดหยุดทำข่าวคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้เขาต้องการแถลงข่าวให้มีการแพร่กระจายข่าวสารแค่นั้นเองถ้าเราไม่ทำข่าวก็จบแล้ว สมมติว่าวันนี้เขาจะไปเช่าโรงแรมที่ไหนเราไม่ไปก็จบแล้วง่ายนิดเดียว ช่องใหญ่ๆไทยรัฐอมรินทร์ช่องสามไม่ออกก็จบแล้ว จบเลยนะ
ล่าสุดเขาบอกว่าเขาจะไปยื่นสภาทนายความถอดสัญญาทนายเดชาเนี่ยว่ายังไงบ้างฮะ
ขอให้ไปจริงๆนะครับนะผมก็โทรไปถามแล้วไปหรือยัง นะครับนะขอให้ไปจริงๆนะฮะ
เขาจะพาพรรคการเมืองพรรคไทยศรีวิไลย์ไปถอดถอนทนาย
มันอยู่ในวัตถุประสงค์ของพรรคเหรอครับในการถอดถอนทนายความอะไรเนี่ยมันมันจะไปกันใหญ่นะ รีบๆไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาคุณแม่ไปสภาทนายความซะก่อนนะอ่ามัน คือผมว่ามันจะไปกันใหญ่แล้ว ก็เนี่ยก็รวบรวมหลักฐานก็จะปรึกษากับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่ามันจะทำอะไรได้ไหมเพราะมันจะไปกันใหญ่ไง นะครับคือถ้า
ทนาย